งอม
เอ้ย
งอมงอม งอมงอม
โอ้ยสวัสดีครับคนไข้
ครับ
เออครับ
ผมผม นี่ผมเจ็บตูด
อ๋อแล้วเจ็บหัวใจบ้างไหมครับช่วงนี้
ไม่เจ็บครับ
เชิญนอนบนเตียงก่อนเลยนะครับ
ครับครับ ลูก
โอเคครับอืมก็จากนั้นนะครับเดี๋ยวเออหันตูดหนะครับ
พี่ครับ
เอ้ยเอ้ยเอาเอาเป็นอะไรนะครับ
เจ็บตูดครับ
โอเคครับเออขี้หักในหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ครับปกติดีครับ
นั้นผมขอ
พี่ก็โอ้โหไม่สั่ง
นั้นผมขอ อนุญาตกดหัวใจก่อนนะครับ
พี่ครับ
เอ้ย
เฮ้ย หัวใจคุณก็ปกตินะครับเนี่ย
งามงามงาม
นั้นคนไข้เอาที่หนีบมานะครับ
สวัสดีครับบน
ครับ พี่ครับ
อ๋อ
โอ้ยโอ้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 โอ เคโอเคตัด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 
โอ้โห
ตัดตัด
ไอ้เหี้ยใช่